วิธีหยุดคิดถึงคนที่ไม่ได้รักคุณ ข้อ 1 อย่าคาดหวังว่าคุณจะหยุดคิดถึงเขาเพียงแค่ข้ามคืนข้ามวันได้นะคะ การที่เราเนี่ยรักใครสักคน คิดถึงใครสักคนใช่ไหมคะ แล้วคุณไม่เคยได้รับความรักตอบกลับเลย เขาไม่เคยรักคุณเลย เขาไม่เคยคิดถึงคุณเลยทำให้คุณเนี่ยเศร้าใจทุกข์ใจใช่ไหมคะ คุณพยายามที่จะลืมเขาเพียงแค่ข้ามคืนเนี่ยเป็นไปไม่ได้แล้วค่ะ เพราะว่าคุณมีความรู้สึกดีๆให้กับเขาใช่ไหมคะ ดังนั้นแล้วค่อยๆลืมทีละเล็กละน้อยค่อยๆลืมไปนะคะ วันเวลาผ่านไปเนี่ยรับรองว่าคุณจะสามารถลืมคนคนนั้นได้แน่นอนค่ะ ข้อ 2 คิดบวกและก้าวไปข้างหน้าพยายามคิดบวกให้เยอะๆนะคะ พยายามคิดว่าเอ้ยสถานการณ์นี้ต้องมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นตามมาแน่นอน ฉันจะต้องเจอคนใหม่ที่ดีกว่านี้แน่นอน มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในสถานการณ์นี้แน่นอน เมื่อคุณเนี่ยคิดบวกเยอะๆนะคะ แล้วก็ move on ก้าวไปข้างหน้า อย่ามองกลับหลังนะคะในสิ่งที่ทำให้คุณเนี่ยเสียใจเสียน้ำตา เวลาที่เราเนี่ยคิดบวกใจของเราจะมีความสุขรู้สึกสบายใจสบายกายมากๆ ดังนั้นแล้วอกหักผิดหวังเสียใจเขาไม่ได้รักคุณเนี่ยก็จงคิดบวกไว้นะคะ เดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยก็ผ่านไปได้ด้วยดีแน่นอนค่ะ ข้อ 3 กำจัดสิ่งที่เตือนใจที่ทำให้คิดถึงเขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพสิ่งของหรือว่า Facebook อะไรก็ตามนะคะกำจัดออกไปให้หมด Facebook ก็น่าจะแบบว่าลบ Facebook เขาออกไปสิ่งของที่เขาเคยซื้อให้คุณ หรือว่าจะเป็นของขวัญอะไรเนี่ยเอาไปบริจาคนะคะ หรือแม้กระทั่งนะคะ สถานที่ที่เคยไปเที่ยวด้วยกันนะอย่าผ่านไปบ่อยๆนะคะ ซึ่งการที่คุณเนี่ยกำจัดสิ่งของเอาออกไปทั้งหมดเนี่ยคุณจะสามารถลืมคนนั้นได้อย่างแบบง่ายดายมากๆ ลืมคนที่เขาไม่ได้รักคุณ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเก็บภาพเก็บอะไรไว้ส่อง Facebook เขาไปในสถานที่ที่คุณสองคนเนี่ยไปกันบ่อยๆทำให้คุณเนี่ยระลึกถึงความหลัง และทำให้คุณเนี่ย ตัดใจจากเขาไม่ได้นั่นเองค่ะ ข้อ 4 ทำตัวยุ่งๆ การที่เรานะคะทำตัวยุ่งๆเข้าไว้ทำกิจกรรมเยอะๆทำงานอดิเรกเยอะๆหากิจกรรมใหม่ๆทำใช่ไหมคะ ซึ่งเวลาที่เราเนี่ยทำตัวยุ่งๆ คุณอาจจะไปเล่นโยคะก็ได้ คุณอาจจะปลูกผักก็ได้ คุณอาจจะเลี้ยงน้องหมา คุณอาจจะไปเดินเล่น คุณอาจจะไปตกปลา การที่เราเนี่ยหากิจกรรม ทำเยอะๆ จะทำให้คุณเนี่ยสามารถลืมคนคนนั้นได้ ใจของคุณเนี่ยจะคิดถึงแต่งานอดิเรก งานที่คุณทำคุณรัก คุณชอบ และทำให้คุณค่อยๆลืมคนคนนั้นเนี่ยได้ในที่สุดนั่นเอง แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ทำอะไรเลย คุณร้องไห้อยู่ในห้องสี่เหลี่ยม คิดถึงเขาฟังเพลงเศร้าแบบนี้ก็ไม่สามารถลืมได้นั่นเองค่ะ ข้อ 5 โฟกัสที่ตัวคุณเอง เมื่อเขาไม่ได้รักคุณแล้วนะคะ อย่าไปโฟกัสที่ความผิดหวัง ความเสียใจ หรือว่าสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกแย่ นั่นก็คือการที่เขาเนี่ยไม่ได้รักคุณใช่ไหมคะ แต่ให้คุณกลับมาโฟกัสที่ตัวเอง อย่างเช่น คุณต้องเป็นคนที่แบบว่า ดูแลสุขภาพร่างกายของคุณเนี่ยให้ดูดีอยู่เสมอนะคะ กินอาหารที่ healthy ออกกำลังกายนะคะ นอนหลับให้อิ่ม แล้วก็ทำกิจกรรมที่ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าคุณมีความสุข แล้วก็ตั้งเป้าหมายให้กับชีวิต set goal ให้กับชีวิตว่าชีวิตของฉันเนี่ยจะเดินไปทางไหนนะ สิ่งไหนที่ฉันทำแล้วจะทำให้ฉันเนี่ยประสบความสำเร็จ สิ่งไหนที่ฉันทำแล้วเนี่ยดีกับตัวฉันเองให้คุณเนี่ยตั้งเป้าแบบนี้ เมื่อคุณนะคะ พยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อตัวคุณเองโฟกัสที่ตัวคุณเองแล้วเนี่ยคุณจะลืมคนคนนั้นได้อย่างแน่นอน ข้อนี้ลองทำดูนะคะ ได้ผลยอดเยี่ยมมากๆค่ะ ข้อ 6คิดถึงอนาคตข้างหน้าที่สวยงาม อย่าไปคิดถึงอดีตที่ผ่านมานะคะ ที่เขาเนี่ยไม่เคยรักคุณเลย ไม่เคยคิดถึงคุณเลย เพราะทำให้คุณเสียใจเปล่าๆ จะไปคิดถึงทำไมนะคะ ดังนั้นแล้วให้คิดถึงอนาคตที่สวยงามอย่างเช่น คุณวาดฝันว่าคุณเนี่ยจะมีธุรกิจที่ใหญ่โตใช่ไหมคะ มีบ้านหลังใหญ่โต มีรถคันหรูหรารถแบบคันที่คุณเนี่ยโปรดมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีคู่ชีวิตที่รักคุณ แล้วก็หล่อ ก็รวยอะไรแบบนี้ คิดถึงอนาคตที่สวยงาม คิดไปก็ยิ้มไป คิดไปก็มีพลัง มีความหวัง และนี่แหละที่จะทำให้คุณสามารถลืมคนที่เขาไม่ได้รักคุณได้นะคะ ลองทำดูนะคะ 6 ข้อนี้ถ้าคุณทำได้ คุณนุชเชื่อเลยนะคะว่าคุณจะสามารถลืมคนคนนั้นได้นะคะ คุณนุชขอเป็นกำลังใจให้ใครก็ตามที่ตอนนี้ไม่สามารถลืมใครบางคนที่ทิ้งคุณไปได้ ลืมใครบางคนที่เขาไม่ได้รักคุณได้นะคะ ให้คุณผ่านพ้น ช่วงเวลานี้ไปได้นะคะ ด้วยรักจากคุณนุชค่ะ